บ้านดอนไพเป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆในภาคกลางที่ห่างไกลความเจริญ มีลำน้ำเล็กๆไหลผ่านทุ่งนาและป่าละเมาะ ทุกคืนเดือนมืดชาวบ้านมักพูดกันว่าอย่าเดินออกนอกบ้านหลังฟ้ามืดเพราะพญากระสือ จะออกหาเหยื่อในเวลานั้น พญากระสือภายนอกก็ไม่ต่างจากกระสือในเรื่องเล่าหรือตำนานสยองทั่วไป มีหัวลอยได้ลำตัวไม่มีเหลือเพียงไส้ที่ห้อยย้อย หากแตกต่างออกไปจนทำให้พญากระสือเป็นที่หวาดผวาของชาวบ้านมานานหลายรุ่น คือมารร้ายตนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัวของบ้านดอนไพมาตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยมีชื่อเรียกว่าสยาม และบางคนยังบอกว่ามันอยู่มาก่อนหน้านั้นอีกหลายสิบปี ฉะนั้นกับผีร้ายที่ยังยืนยงมานับชั่วอายุคนและยังไม่มีใครปราบลง ย่อมคงไว้ซึ่งความร้ายกาจอันไม่ธรรมดา แต่พญากระสือที่ว่าอยู่ไม่อยู่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งความน่ากลัวเอาไว้ให้บ้านดอนไพและค่อยจางหายไปตามกาลเวลานั่นเอง วิภาหญิงไม้วัย30เศษที่เพิ่งย้ายมาจากบ้านเกิดตามสามีเมื่อช่วงต้นปีและต้องกลายเป็นไม้หลังจากนั้นไม่นาน เพราะสามีของเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์แม้เธอจะเป็นคนบ้านอื่นที่ย้ายมาได้ไม่นานแต่ชาวบ้านดอนไพรวมถึงนางสีแม่ผัวก็ไม่มีท่าทีรังเกียจซ้ำยังรักและเอ็นดูวิภาดังลูกหลานในไส้ ให้วิภาลงหลักปักฐานอยู่ในหมู่บ้านนี้แม้สามีจะจากไปแล้ว สายสัมพันธ์อันดีจากทุกคนที่มีต่อเธอก็ใช่จะต้องหายไปด้วย เองก็อยู่กับแม่ที่นี่แหละนะวิภาเอ๋ย ไม่ต้องกลับไปที่บ้านเก่าให้ผู้คนมันดูหมิ่นเอา ในเมื่อเลือกจากที่นั่นมาแล้วก็ถือเสียว่าวิภาคนเก่าได้ตายไปแล้ว เป็นลูกแม่ดูแลแม่อยู่ที่นี่ วันหน้าถ้าแม่ตายไปสมบัติพระสถานที่ทางทั้งหลายก็ต้องตกเป็นของเองอยู่แล้วไม่ต้องกลัว วิภาได้ยินแบบนั้นก็ซาบซึ้งใจและบอกกับแม่ผัว ซึ่งยามนี้รักตัวปานลูกในไส้ว่า เธอไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรเลยเพียงแค่นางเสรักและเอ็นดูเธอที่เป็นกำพร้าและยังจนแสนจนแบบนี้ก็มากพอแล้ว ฟังแม่นะ เงินทองของมีค่ามันก็แค่เปลือกนอกที่เอาไว้ให้พวกประจบสอพอมาหลอกล่อบอกว่าเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพราะหวังจะได้จากเราเท่านั้น ความดีของคนมันอยู่ที่ใจอยู่ที่สันดานอยู่ในการกระทำความจนของเองก็เหมือนกัน มันเป็นแค่เปลือกเน่าที่คนอื่นมองไม่เห็นเนื้อในเท่านั้น แต่แม่เห็นเจ้าชัยมันก็เห็นไม่อย่างนั้นมันไม่เที่ยวไล่เที่ยวเขือข้ามตั้งหลายสิบหมู่บ้านไปจีบเอาเองมาทำเมียได้หรอก คำพูดอันเต็มไปด้วยความจริงใจเหล่านั้น นางสีพร่ำบอกกับวิภาตั้งแต่ชัยสามีของเธอจากไป แล้วลูกครั้งสองคนแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็จะกอดกันร้องไห้เพราะคิดถึงชัยจากนั้นก็ดูแลการตามวิสัยครอบครัวเรื่อยมา แต่แล้วคืนหนึ่งในช่วงต้นเดือนหกขณะที่ฝนลงเม็ดพอพำๆ วิภาได้ยินเสียงบางอย่างฟังแล้วมันคล้ายเสียงครางเบาๆเสียงเหมือนจะดังอยู่ใต้ถุนบ้านและค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางหัวนอน ด้วยความสงสัยวิภาคลานออกจากมุ้งแหวกผ้าม่านหน้าต่างดูก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ดวงไฟประหลาดลอยออกจากใต้ถุนช้าๆแล้วไปหยุดค้างเติ่งอยู่กลางทุ่งนาในระยะไม่ใกล้ไม่ไกลนัก ยายเสซึ่งนอนอยู่ในมุ้งข้างๆที่ไม่รู้ว่าตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เดินเข้ามาดึงแขนให้เธอออกห่างจากหน้าต่างกระซิบเสียงเขียดว่า อย่ามองมันนานมันจำหน้าเอาได้ วิภาก็สงสัยว่ามันที่แม่ผัวเอ่ยถึงคืออะไร แต่แล้วเมื่อเธอหันกลับไปอีกครั้งดวงไฟนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เอาละเข้านอนได้แล้ว แล้วคืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามออกจากมุ้งเด็ดขาดเข้าใจไหม ยายสีบอกกำชับเสียงหนักแน่น วิภาเริ่มใจคอไม่ดี ลองถ้าคนแก่อย่างยายสีเตือนแบบนี้แสดงว่า ไอ้สิ่งนั้นไม่ใช่ของที่เธอควรยุ่มย่ำหรืออยากรู้อยากเห็น ขณะที่ทิ้งตัวลงนอนเธอก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ ดวงไฟที่ลอยได้และพุ่งไปมาในตอนกลางคืนมันคงไม่ใช่อย่างอื่น นอกจากผีกระสือนั่นเอง คิดได้แบบนั้นอาการขนลุกวาบๆปานจะจับไข้ก็อุบัติขึ้น วิภาหลับตาผีสวดมนต์ในใจพยายามข่มตาให้หลับอยากลืมภาพติดตาที่เห็นนั้นไปเสีย ไม่นานเธอก็หลับไปจนได้อาจเป็นเพราะตลอดช่วงกลางวันที่ผ่านมาเธอและนางสีต่างช่วยกันจัดการกับหญ้าตามคันนาจนเมื่อยล้าเต็มทีนั่นเอง แต่คืนนั้นเธอกลับหลับไม่สบายอย่างหลายๆคืนที่ผ่านมา เธอฝันเห็นใบหน้าของหญิงชราผิวซีดมีดวงตาสีขาวขุ่นและกำลังยิ้มให้เธอจากอีกฝั่งหนึ่งของหน้าต่างหัวนอน ก่อนที่หัวของหญิงชราคนนั้นจะลอยขึ้นจากระดับสายตาจนมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากไส้ที่เปื้อนเลือด อวัยวะภายในและดวงไฟที่สว่างวาบเป็นจังหวะเท่านั้น เสียงแหบพร่าทรงพลังเต็มไปด้วยอำนาจที่สามารถสะกดให้วิภาตัวแข็งค้างยืนนิ่งอยู่นั้นบอกกลัวหัวเราะว่า เจอกันจนได้นะทายาทของข้า เท่านั้นเองวิภาสะดุ้งตื่นและพบว่าอีกไม่นานเช้าวันใหม่จะมาเยือนแล้ว หลักฐานคือเสียงไก่ที่ขันรับกันมาจากบ้านนั้นบ้านนี้ แต่มันน่าแปลกที่ใต้ถุนบ้านของตัวเองกลับเงียบกริบไร้วี่แววใดๆทั้งที่ไก่ก็เลี้ยงไว้ไม่น้อยตัวเช่นกัน ด้วยความแปลกใจวิภาลงไปดูแล้วจึงพบว่าไก่ในเล้าที่เลี้ยงไว้ตายหมดไม่มีเหลือ คอถูกกัดจนแหว่ง และมีร่องรอยของน้ำเมือกปริศนาอยู่รอบๆเล้า ยายเสซึ่งลงมาดูเพราะวิภาเอะอะ พอเห็นเข้าแบบนั้นก็อุทานปากคอสั่นว่ามันกลับมาแล้ว นอกจากนั้นในหมู่บ้านยังมีเรื่องวุ่นวาย เมื่อควายของตาฉ่ำเพื่อนบ้านนอนตายขาชี้อยู่ในคอก และยังมีนางนอม สาวแม่ลูกอ่อน กับลูกน้อยวัย7 เดือนถูกบางอย่างฆ่าตายคาชานเรือนร่องรอยบนศพและโดยรอบที่นอนเหมือนที่เกิดขึ้นกับควายตาฉ่ำและไก่ของบ้านวิภาไม่มีผิด ลำคอมีรอยกัดและเปื้อะเลอะไปด้วยน้ำเมือกเหม็นๆเต็มไปหมด เมื่อเกิดเรื่องขึ้นในคืนเดียวมันย่อมไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ และชาวบ้านส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือแก่ไปกว่านั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พญากระสือที่เคยหายหน้าไม่ออกอาละวาดมาร่วม10 ปี มันกลับมาแล้ว อะไรรู้แม่ที่ว่ากลับมาแล้ว วิภาถามขณะที่นั่งฟังการถกเถียงด้วยอาการตื่นตระหนกในที่หารือของหมู่บ้าน นางสีบอกเสียงเครียดชัดถ้อยชัดคำ พระยากระสือ จากนั้นนางสีก็เล่าถึงตำนานและความน่ากลัวที่เคยปกคลุมบ้านดอนไผ่มานับแต่อดีตและเงียบไปตั้งแต่ก่อนที่วิภาและชัยจะลืมตาดูโลกมันสร้างความหวาดหวั่นให้แก่วิภาไม่น้อย เมื่อฟังเรื่องเล่าไปและนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงกลางดึกไปด้วย หรือดวงไฟแดงวาบที่เห็นนั้นคือพระยากระสือที่ว่าแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความฝันอันน่าสยองนั้นด้วยหรือเปล่า เป็นอะไรไป หรือเองกลัวว่ามันจะทำร้ายเอง ไม่ต้องห่วงหรอกเองไม่เคยไปทำอะไรให้มันเคืองใจ มันไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายเองหรอกวิภาเอ๋ย แต่ฉันฝันถึงมันนะแม่ แล้วยังเจอยายประหลาดคนหนึ่งเมื่อตอนบ่ายอีกด้วย วิภาบอกเสียงตื่นมันดังพอจะให้คนในที่ประชุมหันมาให้ความสนใจ นั่นเอง ความวิตกกังวลจากความฝันรวมทั้งเหตุการณ์เมื่อช่วงกลางดึกที่แต่แรกมีผลกระทบกับวิภาคนเดียวกับแผ่ซ่านไปยังตัวทุกคนที่อยู่ในที่นั้น และต่างก็มีการตั้งคำถามในรูปแบบเดียวกันว่า เหตุใดพญากระสือจึงจำเพาะเจาะจงให้วิภาทั้งเห็นและยังเข้าไปพบหน้าในความฝัน ซ้ำยังทิ้งข้อความแปลกประหลาดให้อีกต่างหาก อีกในหนึ่งจะมองว่าเป็นความกลัวเป็นความกัดกุมที่ทำให้วิภานำไปฝันนั้นก็ได้อยู่ หากไม่ใช่เพราะเมื่อบ่ายที่ผ่านมาหญิงชราปริศนามาหาวิภาถึงข้างบ้าน สยายยิ้มและพูดบางอย่างแสนประหลาดและน่ากลัวออกมา ตามหามาตั้งนาน ในที่สุดก็ได้พบกันเสียทีนะทายาทของข้า ซึ่งไอ้ประโยคหลังนี้แหละที่ชวนให้เป็นกังวลหนัก ทายาทที่ว่านั้นหมายถึงใครหรือวิภาจะเกี่ยวข้องกับพญากระสือในทางใดทางหนึ่งโดยเธอไม่รู้งั้นหรือ ในบ้านดอนไผ่มีภิกษุที่เดินทางข้ามน้ำข้ามเขามาจากฝั่งลาวท่านมีชื่อว่าพ่อท่านคำซอย แม้ขวบปีที่ท่านจำพรรษาอยู่ในวัดนี้จะมากกว่าพระทุกรูปในปัจจุบัน หากแต่ท่านไม่คิดขึ้นครองตำแหน่งสมภารยังคงสถานะพระลูกวัดเอาไว้ตามเดิมเช่น60 ปีก่อนที่ท่านมาถึงเป็นครั้งแรก และหากนับเอาอายุพรรษาและคำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่แล้ว พ่อท่านคำสร้อยน่าจะมีอายุเกิน100 ปีไปมาเลยทีเดียว แต่เมื่อใครถามถึงอายุที่แท้จริงของท่าน คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเสียงหัวเราะและถามกลับว่ารู้แล้วได้ประโยชน์อะไร เรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นกับวิภานี้ จึงถูกนำไปปรึกษากับพ่อท่านคำสร้อยและท่านกรุณาตอบให้โดยไม่มีปิดบัง วิภาเป็นทายาทของพญากระสือ ไม่ใช่ชาติก่อนแต่เป็นชาตินี้นี่เอง เพราะย่าของวิภานั่นแหละคือร่างสถิตของพญากระสือในปัจจุบัน และวิภาก็จะต้องรับสืบทอดเชื้อสายของผีที่มีแต่หัวกับไส้ ล่องลอยไปมาในยามราตรีและเป็นถึงขั้นพญานี้ต่อจากนาง ตามวิสัยของกระสือ ปอบผีกะ หรือปีศาจในจำพวกเดียวกันนี้ การส่งต่อดวงจิตตนเองให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับร่างตนที่เกี่ยวพันกับทางสายเลือดเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พวกมันอยู่ต่อได้โดยฤทธิ์เดชไม่ลดลง การย้ายไปอยู่ในร่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนั้นก็ได้ หากแต่พลังอำนาจที่เคยมีจะหายไปกลายเป็นเพียงปีศาจชั้นทั่วไปเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปตั้งแง่รังเกียจนางหนูมันนะมันไม่รู้เรื่อง ที่มันต้องเป็นกำพร้าแบบนี้ ก็เพราะพ่อแม่ของมันพยายามปกป้องไม่ให้มันเกี่ยวข้องกับผีร้ายตนนั้น ปัดโทษหลวงพ่อใครจะไปกดวิภามันลงเล่าขอรับก็เห็นกันทนโทษว่ามันไม่รู้เรื่อง ตาชำเจ้าของควายที่ตายไปว่า ข้าเห็นเองมาตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มเป็นพระพี่เลี้ยงให้เองอีกต่างหากมีหรือข้าจะไม่รู้จักนิสัยใจคอเองนะเฮ้อเจ้าช้ำได้ยินแบบนั้นตาฉ่ำก็จำต้องหัวเราะแก้เก้อไป จริงอยู่เองที่ตัวแกเป็นมนุษย์จำพวกอารมณ์ร้ายใครทำอะไรไม่ถูกใจเล็กน้อยเป็นดากาดไม่สนหัวงอกหัวดำ แต่เรื่องที่แกไม่คิดเอาโทษวิภาซึ่งไม่รู้เรื่องใดๆเลย กระทั่งได้ยินความจริงจากปากหลวงพ่อท่านคำสร้อยนั้นก็จริงเช่นกัน แล้วแบบนี้จะมีวิธีไหนป้องกันวิภาไม่ให้มันถูกรังควานจากผีร้ายตนนั้นได้บ้างเล่าเจ้าคะ ยายศรีถามเพราะเป็นห่วงลูกสะใภ้เป็นที่สุด มีอยู่แล้วไม่ต้องกังวล พ่อท่านคำสร้อยกลัวหัวเราะตามวิสัยคนอารมณ์ดี แต่วิธีที่ว่านั้นคือการผ่าจาน ซึ่งเป็นพิธีกรรมตัดสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายตามความเชื่อของชาวล้านนาเพียงแต่ส่วนใหญ่แล้วพิธีนี้จะเป็นการตัดสัมพันธ์หรือตัดกรรมระหว่างคู่ผัวตัวเมีย ฉะนั้นพิธีกรรมของพ่อท่านคำสร้อยจึงแตกต่างออกไปเล็กน้อยเพราะอีกฝ่ายที่วิภาต้องตัดให้ขาดจากกันคือญาติแท้ๆของเธอซึ่งถูกสิงสู่ ด้วยจิตพยากระสือนั่นเอง พิธีเริ่มขึ้นในช่วงเย็นวันนั้นท่ามกลางความโพเพ เสียงสวดพระคาถาของพ่อท่านคำสร้อยดังกังวานสะท้อนไปทั่วทั้งลานกว้างของศาลา วิภานั่งพนมมือถือรวยดอกไม้ที่โยงกับสายสิญจน์ที่ผูกกับต้นกล้วยขนาดสูงเท่ากับตัวนาง และโยงยาวข้ามตอมะขามตายภายเนื่องจากผ่านกาลเวลามานานแสนนาน ปลายอีกด้านปล่อยทิ้งไว้ ระหว่างกล้วยดอกไม้ที่เอาไว้ในลักษณะสร้างเป็นทางเดิน แสงสว่างค่อยๆมอดดับลงทุกที ขณะที่ดวงตะวันแดงเรือเริ่มทิ้งดิ่งรับเหลี่ยมเขาและหมู่ไม้ จังหวะนั้นเอง มันเกิดลมหัวกุดหมุนขวาง กวาดเอาเศษฝุ่นเศษใบไม้ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ แต่น่าแปลกที่ข้าวของในประรำพิธีซึ่งบางอย่างมีน้ำหนักเบากลับไม่ได้รับผลกระทบจากลมที่ว่านั้น ในขณะที่ชาวบ้านหลายคนกำลังแตกตื่นกับสิ่งที่เกิดขึ้น หญิงชรานางหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ทางเข้าวัดและเดินตรงเหรี่เข้ามายังสถานที่ประกอบพิธี ที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มส่งเสียงเอ็ดอึงคือหญิงชรานางนั้นมีดวงตาและลำคอแดงวาบราวกับมีดวงไฟอยู่ข้างใน หญิงชรานางนั้นปรี่เข้ามาถึงก็คว้าเอาไปด้ายสายสิญจน์ข้างที่ปล่อยเอาไว้แล้วก็ชากสุดแรง จังหวะนั้นพ่อท่านคำสร้อยซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วใช้มีดตัดฉับให้ด้ายขาดออกจากกัน ทันทีนั้นต้นกล้วยสดใหม่ที่เพิ่งถูกตัดกลับแปรเปลี่ยนเป็นแห้งเหี่ยวมันเหมือนน้ำในลำต้นถูกดูดไปจนหมดพร้อมกับเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บแค้นของหญิงชรานางนั้นเมื่อเพิ่งสำเนียกได้ว่า ไออุ่นที่ตัวเองกระชากเข้าหาเพื่อยึดครองที่คิดว่านั้นคือวิภาเป็นตัวปลอม มันคือจิตเสมือนที่พ่อท่านคำสร้อยสร้างขึ้นเพื่อหลอกมัน ที่สำคัญจากแต่แรกที่มันยังสัมผัสถึงการมีอยู่ของวิภาได้และตามกลิ่นมา บัดนี้กลับหาเธอไม่เจอเสียอย่างนั้น จะมีก็เพียงกลิ่นอายความเข้มขังอันคุ้นเคยที่แผ่ออกมาจากตัวพ่อท่านคำสร้อยซึ่งมันจำได้ดี หลายร้อยปีก่อนมันก็เคยสัมผัสกลิ่นอายนี้และต้องล่าถอยเพราะสู้ไม่ได้ ต่อมาเมื่อหลายสิบปีก่อนมันก็ต้องถอนตัวจากบ้านดอนไผ่อีก เพราะกลิ่นอายน่าสยองนี้ปรากฏขึ้นและยังคงความเข้มขังเอาไว้ไม่มีเปลี่ยน มาบัดนี้เพียงสัมผัสได้ในแวบแรกก็บอกให้มันรู้ว่าหากมันยังตั้งหน้าตั้งตาจะอาละวาดในเขตนี้ หรือตามหาหลานสาวแท้ๆอย่างวิภาอีกมันจะถูกกำจัดทิ้งอย่างจริงจัง ภิกษุชราเจ้าพิธีกรรมคงไม่ใจดีปล่อยให้มันเป็นอิสระเพื่อรอชดใช้กรรมอย่างที่ผ่านมาอีกต่อไปได้อีก ดังนั้นทางที่ดีคือต้องหนีไปให้ไกล หายไปจนพระแก่นี่หาตัวไม่พบ และด้วยเหตุที่ว่านั่นเอง การกลับมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆของพญากระสือจึงจบลงโดยง่าย ชาวบ้านดอนไผ่และวิภาอยู่อย่างปลอดภัย โดยพ่อท่านคำสร้อยให้คำมั่นว่า ต่อไปนี้พญากระสือมันจะไม่โผล่หน้ามาอาละวาดอีกตราบเท่าที่มันรับรู้ว่าท่านยังอยู่ที่นี่ หรือต่อให้มันไปที่อื่นท่านก็จะตามไปเตือนมันอย่าได้ริอาจ ทำร้ายหรือสิงสู่มนุษย์คนใดอีก ให้มันรักษาสัญญาที่เคยขอเมื่อครั้งที่ท่านจับมันขังในหม้ออาคมว่า ย่าแท้ๆของวิภาจะเป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่มันจะสิงสู่อยู่เมื่อถึงเวลา ร่างกายของนางเสื่อมสลายไป ดวงจิตของมันก็จะไปชดใช้กรรมตามวาระอันสมควรนั่นเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ วิภาผ่าจ้านกระสือ ขอบพระคุณครับ